Miss ACDC 2020 ได้แก่ พังงาค่ะ
พังงาค่ะ
อาการป่วยดีขึ้นหรือยังคะ
หนูแกล้งเป็นลมค่ะ
อ๋อ อย่าแกล้งตอบนะคะ เดี๋ยวกรรมการจะแกล้งให้คะแนน ดิฉันจะอ่านคำถามสองครั้ง เมื่อจบคำถามในรอบที่สอง คุณมีเวลา2 นาทีในการตอบคำถาม
ค่ะ
บริหารเวลาให้ดีนะคะ
ค่ะ
คำถามค่ะ ทำไมคุณจึงไม่สมควรได้รับเลือกเป็น Miss Thai ACDC 2020 ฟังอีกครั้งค่ะ ทำไมคุณจึงไม่สมควรได้รับเลือกเป็น Miss Thai ACDC 2020
เพราะดิฉันเคย ไม่เข้าใจในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ค่ะ หลังจากนั้นดิฉันก็เข้าวัดมากขึ้น ใส่ใจพระพุทธศาสนามากขึ้น และค้นพบว่าหนทางแห่งการนิพพาน คือไม่ปรารถนาสิ่งใด
นี่นะ วันนี้ป่ะ
ดิฉันจะบอกว่าปัจจุบันดิฉันฝึกการละสังโยชน์3ค่ะ ก่อนที่จะไปสังโยชน์10นั่นก็คือฝึก ละนะคะ ราคะโทสะโมหะ ถ้าคุณละได้ทั้ง3อย่างนี้ คุณจะบรรลุโสดาบันขั้นต้น และไม่ต้องการอะไรในโลกนี้อีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมิสพังงาค่ะ
ขอบคุณหวังจากรางวัลของเวทีในวันนี้
ขอบ
สามารถไปสมัครใหม่เป็นประเทศใหม่เป็นชาติใหม่ เป็นดาวดวงใหม่ในครั้งหน้า หรือจะมาจากดินแดนอื่นใดก็ได้
เพียงหนึ่งเดียวที่จะเป็นมิสไทย
ที่ไม่ใช่ประเทศ
ACDC 2020 ได้แก่
Miss ACDC 2020 ได้แก่ พังงาค่ะ
พังงาค่ะ
Miss Thai ACDC นะคะ ในปีนี้จะได้รับสายสะพาย ถ้วยรางวัล เสื้อคลุม มงกุฎเพชร เสื้อคลุมขนมิงนะคะ ขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยนะคะ เธอทำสำเร็จแล้วนะคะ ได้รับ
เราจะเป็นกำลังใจให้เธอนะครับเพื่อไปคว้ามงกุฎมิส ACDC ปี 2021 ในปีหน้าด้วยค่ะ
ให้จงได้รับช่อดอกไม้สวยๆนะคะ ถ้ามัดไม่ได้ก็มัดกับคอนางเลยค่ะ
ยินดีกับมิตรพังงาด้วยนะคะที่นำผัวและก็ลูกมาเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ไม่เสียแรงนะคะ ช่วยกันทำมาหากิน
เก้าอี้หวายนะคะที่เคี่ยนหลังเธอมาตลอดชีวิต
ชาเอ็นร้อยหวายนะคะที่เอามาทำนะคะ ถ้าผูกไม่ได้ก็ให้นางถือเป็นเกียรติยศไปค่ะไม่เป็นไร นะ
ก็ตัวใหญ่ซะเหลือเกิน
เชือกไม่พอ <laughs> จะไม่ไหว รับช่อดอกไม้สวยๆนะคะประจำตำแหน่งด้วยค่ะ
ช่อดอกซ่อนกลิ่นไหม
ช่อดอก เดี๋ยวกันใจเย็นๆค่ะ <laughs> ฉันไปไม่เป็นตลอดเลย ช่วยรางวัลนะคะ
รับถ้วยจากถวายบัวค่ะ
รับไม้ต่อนะคะในการถวาย ค่ะแล้วก็เป็นประจำในการประกวดในทุกๆปีนะคะภารกิจแรกของสาวงามที่ได้รับตำแหน่งและรับมงกุฎในวันนั้น Miss Thai ADC คือการมอบรายได้สมทบมูลนิธิพัฒนาอีสาน
ฉะนั้นแล้วในครั้งนี้ขอเรียนเชิญสาวงามร่วมเป็นเกียรติบนเวทีด้วยนะคะขอเรียนเชิญสาวงามทุกๆท่านค่ะอีกครั้งค่ะ
และ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้แทนมูลนิธิพัฒนาอีสานคุณสิรินาถมาตราค่ะขอเชิญบนเวทีค่ะ
ผู้แทนพัฒนา มูลนิธิพัฒนาจากอีสานค่ะ
เชิญค่ะ
เรียนเชิญค่ะ
สวยงามเปี่ยมสุข กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ภารกิจแรกของเธอได้สิ้นสุดแล้วสำหรับค่ำคืนนี้นะคะกับการมอบรายได้และก็ทุน สมทบมูลนิธิพัฒนาอีสานค่ะ
ค่ะ ขอแสดง ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะ เรา ก้าวข้ามปีแห่งความโชคร้ายของมวลมนุษยชาติ ปีใหม่ปี 2021 ขอให้ทุกท่านแข็ง แรง อายุยืนยาวแล้วก็ได้ทองก้อนใหญ่ๆค่ะ
ที่สำคัญค่ะ มีสติ เตือนตัวเองว่าการให้รุก และการได้รับ คือสิ่งที่บ่งชี้ว่าจะมี ความสุขสันต์
ในวันปีใหม่
ในวันปีใหม่อย่างแท้จริงสำหรับค่ำคืนนี้
อย่างแท้จริง ต้องขอ
สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะและก็ชุดสวยๆจากก้องเกียรติ
ขอบพระคุณค่ะ ขอขอบคุณชุดพิธีกรจากก้องเกียรติด้วยนะคะ
ค่ะและสาวงามบนเวทีอีกหลายๆชุดค่ะขอขอบคุณคณะกรรมการทุกทรงเกียรติทุกๆท่านด้วยนะคะที่ให้โอกาสและให้ความร่วมมือกับเวที Miss ACDC ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะและสำหรับค่ำคืนนี้และในปีต่อๆไปหวังว่าคงจะได้รับการสนับสนุนจากทุกๆท่านอีกเช่นเคยถ้าอย่างไรแล้วมีความผิดพลาดต้องกราบขอประทานอภัยด้วยค่ะ
กราบขออภัยทุกท่านด้วยนะคะขอเชิญสาวงามผู้ร่วมการประกวดในครั้งนี้แสดงความยินดีร่วมกันบนเวทีด้วยนะคะ
ขอเรียนเชิญถ่ายภาพเป็นที่ระลึกไว้ด้วยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านกลับสู่นิวาสถานโดยความปลอดภัยและมีความสุขกับเวที Miss ACDC พบกันปีใหม่ปีหน้าปี 2021 ค่ะ ค่ำคืนนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะแล้วพบกันนะคะ
เอาไปยืนไป